ใครกัดผ้าเนี่ยผ้าขนหนูเนี่ยพังหมดเลย เนี่ยดูผ้าขนหนูไม่มีผ้าเช็ดตัวแล้วเนี่ย ดึงผ้าลงมาหมดเลย ฮะใครสำนึกผิดมา ใครบอกใครทำบอกมาเร็ว ใครทำบอกมาเสือทำเปล่า เสือทำเปล่าเนี่ยเสือทำเปล่า หืม เสือทำเปล่าเนี่ย หืม เสือทำเหรอ เสือทำเปล่าเนี่ยใครรื้อผ้าออกมาเสือหรือสิง หืมเสือหรือสิง หืมสิงทำปะเนี่ย บอกมาสิ ใครกัดผ้าเนี่ยผ้าขนหนูอ่ะพังหมดแล้วพังหมดแล้วเนี่ยพังหมดแล้วอืม อืมไม่ต้องมาทำ สะดิดสะดิ้งนะฮะใครทำผิด ใครทำผิด ใคร เนี่ยเนี่ยไม่ต้องมาทำหน้าสำนึกผิดนะทำสะอึกสะอื้นนะ ไม่ต้องมาทำสะอึกสะอื้นนะฮะ ฮะ สิงทำอะไร สิงทำอะไรเนี่ยฮะสิงทำอะไรเนี่ย เสือทำอะไร ดูสิ ใครทำผิด ไม่ต้องมาทำเรื่องสำนึกผิดกันเลยเนี่ยเนี่ยไม่มีผ้าขนหนูจะเช็ดแล้วเนี่ยฮะ ไม่มีผ้าขนหนูจะเช็ดแล้ว นะผ้าขนหนูแขวนไว้นะดึงลงมาแขวนไว้ดึงลงมาหมดเลย ดึงมากัดขาดหมดเลย เสือสีตกนะเสือสีตก เสือขนขึ้นสีขาวหมดเลย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ฮะทำอะไรกัน กินหญ้ากันใหญ่เลยเนี่ยฮะ ไม่มีข้าวกินเหรอมากินหญ้ากันเนี่ย ฮะ ฮะ อืมนี่นี่ก็กัดไม้อ่า อาหารว่าง อาหารว่าง